หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ที่บ้านคำบงจังหวัดอุบลราชธานีท่านเป็นพระป่าที่สำคัญ และได้รับการยกย่องให้เป็น พระอาจารย์ใหญ่สายพระป่า ในบั้นปลายชีวิตท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าหนองผือนาใน และมรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ณ วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ท่านมีชื่อเสียงในการเผยแผ่ธรรมการถือธุดงควัตรและการสอนวิปัสสนากรรมฐาน ชีวิตช่วงต้นและการอุปสมบท ชาติกำเนิดเกิดที่บ้านคำบงตอสงยางอำเภอโขงเจียม ปัจจุบันคืออำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี บรรพชา บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบห้า ปีที่วัดบ้านคำบง อุปสมบท อุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบสอง ปีณวัดศรีอุบลรัตนาราม จังหวัดอุบลราชธานีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ได้รับฉายาว่า ภูริทัตโต ซึ่งแปลว่า ผู้ให้ปัญญา อาจารย์ ภายหลังได้ศึกษาธรรมกับพระอาจารย์เสากนตสีโล ซึ่งถือเป็นพระอาจารย์สำคัญของท่าน การปฏิบัติและเผยแผ่ธรรมะ ธุดงควัตร ปฏิบัติตามพระวินัยและธุดงควัตรอย่างเคร่งครัด วิปัสสนากรรมฐาน ศึกษาและฝึกฝนการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานอย่างหนัก เผยแผ่ธรรมะ เป็นพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งสายกรรมฐาน โดยสอนธรรมะแก่พระภิกษุและฆราวาสเป็นจำนวนมาก สถานที่สำคัญ ถ้ำสาริกาที่จังหวัดนครนายกเป็นสถานที่ที่ท่านได้พบธรรมอัศจรรย์ วัดป่าหนองผือที่จังหวัดสกลนครเป็นสถานที่ที่ท่านจำพรรษานานที่สุด วัดป่าสุทธาวาสที่จังหวัดสกลนครเป็นสถานที่ที่ท่านมรณภาพ มรณภาพและเกียรติยศ มรณภาพ มรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนคร ประชุมเพลิง พิธีประชุมเพลิงจัดขึ้นที่วัดป่าสุทธาวาส เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยูเนสโกได้ยกย่องหลวงปู่มั่นให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกสาขาสันติภาพ